สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับเฟิร์สใน Minecraft TV นั่นเองวู้นะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับในเกม Pixel Painter นั่นเองวู้ จะหัวไปไหนเราเนี่ย นะคะ เราวันนี้นะคะจะไปชื่อเมายาดมเหมือนเดิมนะคะ <laughs> นี่นะคะเมายาดมเหมือนเดิม มาเราจะเล่นเป็นจิตรกรกันนะคะงั้น เริ่มแบบที่เราไม่ดีทุกครั้งเลยนะคะช่างมันเถอะงั้นเราก็จะไปเล่นกันเลยนะคะวู้ ตึงก็รอมันโหลดนะคะกำลังมองหาห้องพักเนี่ยเปลี่ยนกำลัง จากกำลังหาห้องพักเปลี่ยนกำลังมองหาห้องพักนะคะ โอ้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมา โอเคนะคะ โอเคนะคะเมื่อกี้นะคะผ่านไป ประมาณ หมดไป1 นาทีนะคะ มางั้นเราจะวาดหัวเลยเมื่อกี้นะคะตัดคลิปไปนานหน่อย พอดีไม่อยู่นะคะ มีคนเรียกไปใช้ทำอะไร มาเราจะวาดหัวกันเลย โอเคเราจะเริ่มวาดกันเลยนะคะ โอ้โหดีมากเลยคนเนี้ย เฮ้ยเราจะวาดผมกันนะคะ แล้วก็จะวาดไม่ค่อยสวยหรอกเพราะว่าไม่ค่อยถนัดนะคะเล่นโทรศัพท์ซะด้วยสิทำไงดีล่ะ โอ้ยเราจะวาดแบบเป็นเงาๆนะคะ เหมือนพี่ณเดชน์ค่ะ นี่นะคะคือเงานี้นะคะคือที่นั่น โอเคแล้วเราก็จะใส่ใบหน้าลงไป แล้วก็วาดเงา แล้วก็ใส่ตาลงไปนะคะ โอเคนะคะแล้วก็จะระบายสีกันค่ะ มาพอดีนะคะเมื่อกี้ไปนานหน่อย ตึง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  เงาปากนะคะ ก็จะวาดโอเคเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะวาดพื้นที่ภายหลังนะคะ จะเป็นสีฟ้านะคะเฟิร์นชอบแบบ พื้นภายหลังนะคะ เป็นสีฟ้าค่ะ จริงๆเฟิร์นชอบสีชมพูนะคะ แต่ว่าจะเอาพื้นภายหลังเป็นสีฟ้าแล้วกัน เออลืมคอลืมคอออกไม่ทันแล้ว ช่างมันเถอะค่ะ โหคนนี้สวยอะเราเจอคนที่จะโหวตให้แล้วนะคะแพนด้านั่นเอง โอ้คนนี้ก็สวยเนี่ย คนนี้นะคะเอาวาดไม่ทัน งั้นเราจะให้คนที่อยู่ข้างๆเรานะคะ แต่เราชอบคนนี้มากกว่านะคะไอ้คนเนี้ย เนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้ เนี่ยคนนี้คนนี้ค่ะ ใน ITH อะไรเนี่ย GG เนี่ย โอ้ my god เราไม่ได้เลยสักคะแนนก็ต้องเราว่าสักที มันน่าจะให้คะแนนจากที่ไหนล่ะคะอ้าวโอ้โห เฟิร์นเสียใจแป๊บ ตกรอบไปเลย เราจะให้คนหัวหล่อ โอเค นะคะ เออ รอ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 เออคนนี้ชนะนะคะ ไม่ ตาเหรอโอ้อันนี้ง่ายสำหรับเฟิร์นนะคะ สงสัยห้องนี้จะชอบคนโจทย์ง่ายๆ ตึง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  โอเคมาเริ่มกันเลยมาเดี๋ยวขอเฟิร์นขอเตรียมสีดำก่อน โอ้ย เมื่อกี้โทรศัพท์หมุนหัว โอเคนะคะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตาดีๆหน่อยนะคะ เออ ตาสีชมพู เฟิร์นชอบสีชมพูนะคะ นี่ตาประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็เราก็จะใส่ตรงนี้ไปนะคะ ถามว่าเฟิร์นทำไมสะดุดสะดุดเพราะเฟิร์นเดินไปเดินมาเนี่ยในชีวิตจริง โอ้ย เราสะดุดสะดุดค้างๆไม่ค่อยได้วาดอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้มานอนเล่นละ <laughs> ก็มีคนติดตามอยู่หนึ่งคนเองนะคะ โอ้โห เฟิร์นอยากให้คนติดตามเยอะๆ ไม่ค่อยมีคนมาติดตามเฟิร์นนะคะสงสัยจะมีแค่คนไม่ชอบเฟิร์น เฮ้ย ใครไม่ชอบเฟิร์นก็ไม่อย่ามากดไลค์เฟิร์นเลย อย่ามากด subscribe ด้วยนะคะ โอ้ย เฟิร์นเสียใจมากคนที่ไม่ชอบเนี่ย เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า อาจจะเป็นแบบร่างคนจริงๆดีๆนะคะ แล้วก็มีปาก นี่เสร็จแล้วของเฟิร์นโอ้ลืมเงาเงาเงา ลืมไปได้ยังไง ของสำคัญขนาดนี้ ทำให้สวยด้วยนะคะ โอ้ my god เฟิร์นลืมไปได้ยังไงเนี่ย เฟิร์นเป็นคนขี้ลืมนะคะ ขอบอกไว้ก่อนเลย ตึงตึง ตึงตึงตึง เดี๋ยว ตึงตึง ตึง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  ตึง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  ตา ยา โอ้ อุ้ยคนนี้สวยอะ แพนด้าสวยนะคะ แพนด้าสวยค่ะ ว้าว คนนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวาดปิงปิงด้วยดีกว่า โอเคมาเดี๋ยวเราจะไปวาดปิงปิงนะคะ ไอ้ที่มันเป็นวาววาววาวน่ะ สีเหลืองๆ โอเคนะคะ นี่มันเป็นสีเขียวนี่ ฉันต้องการสีเหลืองไม่ใช่สีเขียวนะ แล้วก็สีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็สีเหลืองเข้มๆ สีเหลืองอ่อนนะคะ มันจะออกสีเขียวๆอ่ะ เฟิร์นไม่ค่อยชอบนะคะ สีเขียวอะ มา เราจะรอโหวตกันนะคะ เหลือ50กว่าวินะคะ ระหว่างรอจะตัดคลิปเลยโอเคนะคะ มาถึงโหวตกันแล้วนะคะมา เดี๋ยวให้ จุงจิ๊กเว้ยอะไรกันคนตั้งเยอะให้แค่3คนเองเหรอเนี่ย ยาย กับตาไง โอ้ อันนี้ขอไม่ให้นะคะ โอ้โห ไม่รู้จะให้ใครโหสักอันหัวใจนึงก็ยังดีนะคะ โอ้ยให้ก็ได้ มาเราจะให้ เราไม่ให้แพนด้านะคะ นึกว่าตอนแรกนึกว่าจะวาดตาแบบดีๆนะคะ โหนี่ไม่ได้สักตาเลยนะคะ มา จริงจุ้งจริงอะไรเงี้ยก็ชนะแน่ โอเค งั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ เราเฟิร์นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกได้เลยค่ะบ๊ายบาย ขอให้ติดตามนะคะแค่นี้ก็พอนะคะบ๊ายบาย